สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคการประกอบชิ้นงานอย่างง่ายดายด้วยคำสั่ง Move บวก X-Ray แล้วก็ Rotate นะครับ สำหรับคำสั่ง Move วิธีที่หนึ่งคือการคลิกชิ้นงานแล้วก็เลือกคำสั่ง Move นะครับ ซึ่งมันคือการระบุชิ้นงานอย่างชัดเจนว่าเราต้องการเลือกชิ้นไหน ส่วนวิธีที่สองคือการเลือกคำสั่ง Move ก่อนที่จะเลือกชิ้นงานนะครับ จะเห็นว่าเมาส์ไปชี้ที่ชิ้นงานชิ้นไหนมันก็จะเป็นการเลือกชิ้นนั้นนะครับ ซึ่งมันจะเหมาะกับในกรณีที่มีอุปกรณ์ชิ้นงานครบอยู่แล้ว แล้วก็แค่นำไปจับวางอย่างเดียว นะครับ จับวาง ซึ่งมันจะช่วยลดขั้นตอนในการคลิกงานคลิกชิ้นงานแต่ละชิ้นนะครับ ในส่วนของ กลุ่มงานที่สองไม่มีมุมแบบเมื่อกี้นะครับ เราก็จะต้องคลิกที่ขอบของชิ้นงานนะครับ อันนี้ผมเลือกคำสั่ง Move แล้วก็เลือกขอบชิ้นงาน แล้วก็นำไป วางนะครับ ดันเข้าไปสามเซนติเมตร ส่วนในกรณีที่ต้องการคลิกชิ้นงาน แต่ว่าต้องการคลิกเส้นข้างใน มองไม่เห็นผมก็จะใช้คำสั่ง X-Ray ในการคลิก เส้นข้างในนะครับ แล้วก็นำมาวางในตำแหน่งที่ต้องการ ดันเข้าไปสามเซนติเมตร เพียงเท่านี้นะครับ แต่ถ้าชิ้นไหนที่เราต้องการคลิกเส้นนอก แล้วก็มองเห็น ก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ X-Ray นะครับ นี่ผมต้องการคลิกข้างในแต่มองไม่เห็น X-Ray เพื่อจะได้คลิกเส้นข้างในเพื่อนำมาวาง อันนี้ก็เป็นเทคนิค ง่ายๆอย่างหนึ่งนะครับ ท่อจะสวมเข้าไป สามเซนติเมตรนะครับ ในแต่ละจุด โอเค ต่อมาผมจะขอยกตัวอย่างการประกอบราวตากผ้า ที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ในราวตากผ้าตัวนี้จะมีข้อต่อด้วยกันสี่รูปแบบที่ต่างกันนะครับ ซึ่งผมทำเตรียมไว้แล้วสามรูปแบบ ส่วนวิธีการทำข้อต่อแบบ อย่างง่ายเนี่ย ผมเคยแชร์ไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ สามารถ ติดตามไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ผมจะขอยกตัวอย่างการสร้าง อย่างข้อต่ออย่างง่ายๆนะครับ เป็นท่อสามทางนะครับ แต่จะแสดงวิธีการทำ คลิกชิ้นงาน follow me make group คลิกชิ้นงาน make group เลือกสองชิ้นแล้วก็เลือก union นะครับ เก็บไว้ก่อน ให้อยู่กลางเส้นแกนสีแดงและสีเขียวนะครับ คลิกเส้น follow me คลิกชิ้นงาน make group คลิกเส้น follow me ชิ้นงาน make group สองชิ้นนี้รวมกันด้วย union นะครับ แล้วก็ชิ้นที่ทำไว้เมื่อกี้ก็นำมันกลับมานะครับ ในนี้จะมีด้วยกัน สองชิ้นนะครับ ขนาดต่างกันนะครับ ผมก็จะใช้คำสั่ง subtract ตัวนี้ เลือกชิ้นที่ หนึ่ง ชิ้นข้างใน แล้วก็เลือกชิ้นที่ สอง เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ต่อ สาม ทางแบบง่าย อันนี้ลบทิ้ง ต่อไปก็จะเป็นการประกอบชิ้นงานเข้าด้วยกันนะครับ ด้วยรูปแบบของชิ้นงานที่ไม่มีมุมนะครับ แล้วก็จำนวนมาก ผมก็จะใช้วิธีการสร้างโครงแบบขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อช่วยให้การประกอบง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ลบไปก่อน มาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ ผมจะคลิกชิ้นงานแล้วก็เลือกคำสั่ง Move แล้วก็กด Ctrl สองครั้งเพื่อเป็นการ Move ต่อเนื่องนะครับ มองไม่เห็นแกนข้างในผมก็จะใช้คำสั่ง X-Ray ในการคลิกจุดกลางๆของเส้นนะครับ แล้วก็ผมก็นำไปคลิกวาง คลิกวาง เพราะว่าคำสั่งนี้ คือคำสั่ง move ต่อเนื่องนะครับ เห็นไหมครับ สามารถคลิกวางได้กี่ครั้งก็ได้ไม่มีกำหนดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ยกเลิกได้โดยการใช้คำสั่งกด Space Bar นะครับ หรือปุ่มอะไรก็ได้ที่คีย์บอร์ดนะครับ ต่อมาผมก็จะหมุน ตอนนี้ยังใช้คำสั่ง move นะครับ จะเห็นว่ามีเครื่องหมายบวกสีแดงนะครับ ผมก็สามารถคลิกแล้วก็หมุนได้ เอาเมาส์ไปชี้ไปแตะที่เส้นนะครับ แล้วก็ปล่อยคำสั่ง move เครื่องหมายบวกสีแดง คำสั่ง move เครื่องหมายบวกสีแดง คลิก แตะเส้นนะครับคำสั่งต่อสามทางทั้งหมด แปด ชิ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ชิ้นต่อไปจะเป็น สามตาสี่ทาง ผมจะย้ายมาอยู่ในจุดกึ่งกลางของแกนนะครับ แล้วก็คลิกที่จุดกึ่งกลาง ตัวนี้มี สอง ชิ้นนะครับ ผมก็ move มาได้เลย โดยไม่ต้องกด Ctrl อะไรนะครับ ผมก็วางจุดแรก จุดที่สอง ผมจะคลิกจากอีกฝั่งหนึ่ง ใช้คำสั่ง move ก็กด Ctrl หนึ่งครั้ง มันจะเป็นการ copy เป็นหนึ่งชิ้น แล้วก็ rotate นะครับ Q ตัว Q โอเค ชิ้นต่อไปจะเป็นข้องอ เก้าสิบ นะครับ ตัวนี้ถ้ามองเห็นแกนกลางข้างในก็สามารถที่จะ คลิกได้ แล้วก็ใช้คู่กับคำสั่งแพนมือนะครับ ผมก็จะนำมาวางที่ตรงจุดนี้ ตอนนี้ยังอยู่ในคำสั่งแพนอยู่ เมื่อกด move อีกครั้งหนึ่งที่เราคลิกเลือกไว้เมื่อกี้มันก็จะกลับมานะครับ มันเป็นคำสั่งที่ใช้ควบคู่กันได้ ข้องอ เก้าสิบ มีชิ้นเดียว ต่อไปก็ข้องอ สี่สิบห้า อันนี้มองเห็นแกนกลางข้างในนะครับ แต่ถ้ามองไม่เห็นก็สามารถที่จะเลือก X-Ray ได้ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็คลิกข้างใน แล้วก็ใช้คำสั่งแพน เพื่อเลื่อนชิ้นงานให้อยู่ในจังหวะที่เราต้องการนะครับ แล้วผมก็นำมาวาง เห็นไหมครับ เส้นก็จะชนกันพอดีนะครับ ผมก็ต้องการที่จะ Copy ชิ้นนี้มาไว้ที่ข้างล่างอีกชิ้นหนึ่ง นี่ครับ ผมเลือกชิ้นงานแล้วก็คำสั่ง move control หนึ่งครั้ง move ลงมา หมุนก็เช่นกัน ผมจะหมุน สี่สิบห้า องศา ผมกด Q แต่ว่าผมจะคลิกที่ มุมฝั่งนู้นนะครับ หมุน สี่สิบห้า เรียบร้อย ข้อต่อก็เสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ make group ให้เป็นชิ้นเดียวกันก่อนนะครับ ทำการ make group โอเค แล้วก็เก็บไว้ก่อน ชิ้นต่อมา จะเป็นการประกอบท่อนะครับ ท่อตรงตัวนี้ ผมจะเลือกคำสั่ง move นะครับ แล้วก็ผมต้องการที่จะคลิกตรงกลางวงกลมตรงนี้นะครับ ผมจะกด alternate จนกว่าที่จะมีจุดตรงกลางแบบนี้ ผมก็จะคลิกที่ตรงกลาง แล้วก็ไปวางที่จุดเชื่อมของเส้นนะครับ คำสั่ง move บวก alternate คือการแสดง ยี่สิบเจ็ด จุด ให้คลิกเพื่อเคลื่อนย้ายชิ้นงานตามตัวอย่างที่แสดงในรูปภาพนะครับ ตัวท่อหรือข้อต่อเนี่ยจะมีความยาวจากจุดกึ่งกลางเนี่ยห้าเซน แล้วก็มีช่วงที่มันสวมกันเนี่ยสามเซน จุดกลางของชิ้นงานเนี่ยอีกสองเซน ฉะนั้น ตรงนี้ผมก็จะ ขยับตัวท่อตรงตัวนี้นะครับ เนี่ย ผมจะขยับออกมาสองเซน จากจุดกึ่งกลาง โอเค ประมาณนี้ อันนี้ผมก็เอาซ่อนไว้เหมือนเดิมก่อน อันนี้ก็ เก็บไว้ ทีนี้ผมก็จะ copy ไป แล้วก็ดอกจันสอง enter คือการ copy เก้าสิบ องศาสองครั้งนะครับ แล้วผมก็จะ ทำชิ้นนี้ก่อน ดับเบิลคลิกเป็นการ edit นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง push pull นำมาชนที่เส้นนะครับ แล้วก็ push pull ลงไปอีก สอง เซน ให้มันสั้นลง สอง เซนนะครับ จากนั้นผมก็จะใช้คำสั่ง move ต่อเนื่องนะครับ move copy ต่อเนื่อง ก็คือกดคำสั่ง move แล้วก็ control สองครั้ง ผมก็คลิกที่จุดเชื่อมต่อเส้น แล้วก็ตรงไหนที่มีเส้นขวาง ผมก็นำไปวางคลิกวางคลิกวางนะครับ นี่จุดเชื่อมต่อ ที่เป็นแนวนอนนะครับ ตำแหน่งที่ต้องการ มีตรงไหนบ้างก็คลิกวาง โอเค เสร็จแล้วก็ยกเลิกเลยกด Space Bar หรือปุ่มใดๆก็ได้ที่คีย์บอร์ด โอเค ง่ายไหมครับ แล้วก็ ตรงนี้ผมก็จัดกลุ่มไว้หนึ่งกลุ่ม ทำการ make group แล้วก็เก็บไว้ก่อน จะได้ไม่เกะกะชิ้นอื่นนะครับ จะทำการ make group ข้อต่อท่อตรงในแนวฝั่งซ้ายนะครับ ทำการ make group แล้วผมก็จะ copy ไปอีกฝั่งหนึ่ง ระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะครับ ผมก็จะ แล้วก็ทำการ flip จะเห็นว่าตอนนี้มันยัง ผิดด้านอยู่ ผมก็จะทำการ คลิกขวาเลือก flip along นะครับ แล้วก็ flip ในแนวแกนสีแดงนะครับ ตัวนี้นะครับในแนวแกนสีแดง คลิกขวา flip along แล้วก็ group red นะครับ ตำแหน่งมันก็จะเลื่อน ผมก็จะใช้ move ไปชน แล้วก็นำกลับมาอีก สาม เซนนะครับ สวมเข้าไป X-ray ดูอันนี้เล็กๆ นี่ครับ สวมเข้ามา สาม เซนนะครับ ระยะ โอเค ประกอบราวตากผ้าด้วยท่อ PVC ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ที่สนใจนะครับ ใส่เงาซะหน่อย โอเค ผมก็ขอจบการบันทึกวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ